ครับ สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพจรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับ วันนี้ผมไก่โต้ง วันนี้มากันสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งท่านครับ วันนี้ผมมากับน้อง
น้องการ์ตูนเจ้า
ครับ น้องการ์ตูนก็จากศูนย์สาขาเชียงรายเนาะอำเภอพานนะครับ
เจ้า
วันนี้ก็มาไลฟ์สดกันด้วย วันนี้วันดีครับน้องตูนเนาะวันพืชมงคลนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้พามาดูรถรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็นเจ้าช้าง Wi-Fi นะเจ้ารุ่น X Series นะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
เจ้าช้างไวไฟครับวันนี้ผมไก่โต้ง เป็น X Series เนาะนะครับ
เจ้า
เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับที่ท่านกำลังดูอยู่นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ
ตอนนี้ที่ตำบลป่าแดดนะเจ้าอำเภอแม่สรวย
ครับ
จังหวัดเชียงรายเจ้า
ครับ ครับผม ก็สภาพพื้นนาก็เป็นขั้นบันไดเนาะแล้วก็นาลมด้วย
เจ้า เพราะว่าฝนเพิ่งตกเนาะ
ครับ
ก็จะมีลมๆนิดนึง
ครับ แล้วอย่างนี้นี่เจ้าช้างไวไฟจะโอเคไหมเนี่ย
โอ้ สบายมากเจ้า เพราะตอนเช้านี้ได้เกี่ยวไปแล้วเนาะ10 กว่าไร่เจ้า
อ๋อ
อันนี้พอดีย้ายแปลงนาเนาะเจ้า
ครับจะได้แปลงยาวๆหน่อยเมื่อเช้านี้แปลงเล็กครับวนไปวนมานี่ก็จะบางท่านก็จะเห็นเนาะว่าต้องกลับบิดไปบิดมากันอยู่นะครับ สภาพแปลงที่แม่สรวยนี่จะเป็นอย่างนี้
เจ้า เพราะบาง
แม่ สวยหรือ แม่สวย
ไม่สวยเจ้า
มีเสียงจริงขับไม่ได้
<laughs> ทางเพศเป็นห้องว่าไม่สวยเนาะเจ้า
อืม ครับ
อันนี้รถกันแรกนะเจ้าลูกค้า อันเข้ามาจองเนาะ
อ๋อ ครับ
นี่จองที่ศูนย์พานเจ้า
อ๋อ ลูกค้าชื่ออะไรนะครับ
ลูกค้านะเจ้าคุณเอกนรินทร์นะเจ้า
ครับ
เจ้า
ก็
อันนี้ก็เอาให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู่เนาะเจ้า ส่วนตัวลูกค้าเปิ้นก็มีธุรกิจอยู่แล้วเนาะ
อ่า ครับ คุณพ่อลุงนันเนาะ
เจ้า
ครับ
ตังเพศไปห้องปะเลี่ยงนั้นเนาะ
อ๋อพ่อเลี้ยงนัน
เจ้า
ก็เดิมแกก็เป็นนายหน้าอยู่ด้วย
เจ้า ตอนนี้ก็คือเป็นนายหน้าเนาะ แล้วก็
ครับวันนี้
เห็นว่าอยากมีรถเกี่ยวเป็นของตัวเอง ก็เลยปรึกษากันนะคะเจ้า
ครับ
แล้วก็ไปดูรถที่ศูนย์พาน ก็ตัดสินใจซื้อเลย
อืมจองกับน้องตูนหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าอันนี้ก็ลูกส้มดูแลอยู่เนาะ
<laughs> อ๋อครับผม
เจ้าโดยรายละเอียดก็สอบถามได้ทุกคนนะเจ้า
ครับ ถ้าลูกค้าทางโซนภาคเหนือนี่มาติดต่อที่ไหนได้ครับ
ถ้าภาคเหนือนี่ก็อำเภอพานเนาะเจ้า
ต้อง
อยู่ตำบลแม่เย็นเนาะเจ้า อำเภอพานเจ้า
ศูนย์ใหม่ใหญ่โตเนาะ
เจ้าใหญ่กว้างมาก
อื
<laughs>
มอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนนะ
ติดจอดรถสะดวกสบาย อยู่ตำบลแม่เย็นเจ้า จะเลยจากศูนย์เก่าไปประมาณ 6-7 โลนะเจ้า
ครับ
ถ้าลูกค้าตีเคยไปศูนย์เก่าเนาะ
ถ้าลงมาจากตัวอำเภอพานเนาะ
เจ้าไปตั้งแม่ใจเนาะ
ก็ ครับไปทางแม่ใจ
เจ้า
สังเกตอะไรนะอบต.
อบต.ม่วงคำเจ้า
ครับ อยู่ตรงนั้นแล้ว
อยู่ใกล้ๆกัน
ก็ยูเทิร์นตรงนั้นเลย
เจ้า
เห็นแน่นอนเนาะศูนย์
เห็นแน่นอนเจ้า เด่นมาก
<laughs> ครับ ใหญ่นะครับใหญ่
เจ้า รถโชว์ก็จอดอยู่นะเจ้า
ครับ
สามารถเข้าไปชมกันได้เลย
ครับ คุณลุงไง สวัสดีครับ FC ลพบุรี นะครับ มาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ วันนี้วันดีวันพืชมงคลพามาดูเจ้าช้าง Wi-Fi X Series ก็โอ้เยอะไหมครับทางภาคเหนือนะตูนที่ลูกค้าที่ดูแลอยู่เนี่ย
เจ้า ในโซนแม่สวยนี่ก็มีอยู่หลายคันเนาะเจ้าเจ้า
ครับ โอ้พิมพ์นิยมเลย
เจ้า
เจ้าช้าง Wi-Fi
ส่วนมากทางนี้ก็จะเป็นคันใหญ่เนาะ
อืม
จะเน้นคันใหญ่
ครับ แล้วอยากดูรถไปดูที่ศูนย์ได้ไหมมีโชว์ไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้ที่ศูนย์มีโชว์อยู่3รุ่นเนาะเจ้า จะเป็นตัวน้อยก็เป็นตัวจ้างน้อยเจ้าพลังนะเจ้า แล้วมีตัวกลางไวไฟจอมพลัง แล้วก็ตัวใหญ่ของเราเนาะเจ้าจะเป็นเจ้าช้างไวไฟ ที่เจ้าโชว์ก็จะเป็นรุ่น
อืม
X Series เนาะเจ้าสามารถเข้ามาชมได้เจ้า
มี X Series ตัวเป็นๆอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> เหมือนคันนี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ เจ้า
แต่ตัวนั้นเป็นเครื่องยนต์คัมมินหรือยังไง
เป็นคัมมินค่ะ
อ๋อครับ
เครื่องยนต์ใหม่ค่ะ
ครับผม
แต่ลูกค้าก็สามารถเลือกเครื่องยนต์ได้เนาะ จะเป็นมิตซู
ตาม
ฮีโน่ คัมมินเจ้า
ตามที่ชอบเนาะต้องการแบบไหนได้หมด
เจ้า ได้เจ้า
หรือแบบเมื่อวานก็คือเป็นรุ่น standard เนาะรุ่นคลาสสิกที่เป็นไฟเบอร์แบบเก่าเนาะ
ค่ะค่ะ
จัดให้ได้หมด
ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ
นะครับ ครับ
จัดส่งก็ตามที่ลูกค้าต้องการเลย อยากให้ส่งวันไหนจัดส่งถึงบ้านเลยเจ้า
อืม ส่งถึงบ้านส่งถึงแปลงนาลงเกี่ยวเลย
ใช่ <chuckles>
อื ม
พร้อมเกี่ยวเจ้า รถเจ้าช้างเนาะ
อืม การบริการเป็นยังไงล่ะที่ศูนย์เปิดบริการยังไงบ้างครับ
ที่ศูนย์เราปกติก็จะเป็นเปิดทำการเนาะ 8 โมงถึง 5 โมงนะเจ้า จันทร์ถึงเสาร์เจ้า
อื ม
เจ้า บริการลูกค้ามีทั้งขายรถนะเจ้า รถเกี่ยวข้าว แล้วก็ขายอะไหล่ แล้วก็มีการซ่อมบำรุงนะเจ้า อยู่ตรงนั้นครบหมดเลยเจ้าครบวงจร
อืม สามารถเอารถเข้าไปเช็ค
ใช่ค่ะ
ตรวจสอบอะไรได้หมดอะไหล่มีครบไหมเยอะไหม
อะไหล่มีครบค่ะ
อืมเหมือนสำนักงานใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
อืมราคาเท่ากันไหมเนี่ยซื้อพิษโลกถูกกว่าหรือเปล่า
เท่ากัน ไม่ถูกค่ะราคาเท่ากันค่ะราคากลางค่ะ <chuckles>
อืม อืม อื ม เท่ากันหมดนะครับตรงนี้มั่นใจได้นะครับนอกจากที่ เชียงรายนะครับตรงสาขาที่อำเภอพานแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอีกสาขาอีกมากนะครับทั้งสุโขทัยนครสวรรค์แม่สอดตากแล้วก็ทางภาคอีสานร้อยเอ็ด นะครับแล้วนครราชสีมาประทายแล้วก็โชคชัยนะครับแต่วันนี้ไก่โต้งอยู่กับ น้องตูนนะครับอยู่ที่เชียงรายครับมาก็ต้องพาเจ้าของพื้นที่มาด้วยนะครับ มาสอยมะม่วงแถวริมนาด้วยให้ <laughs> นะเมื่อกี้กิน
แก้ง่วงค่ะ
แกงวงเมื่อกี้กินลูกอะไรไปนะม่วงๆเมื่อกี้
ลูกไหนค่ะ
ลูกไหนเหรอ
ค่ะ ไม่รู้ภาคกลางเรียกว่าอะไรนะคะ
น่าจะลูกไหนเหมือนกันแหละครับ <laughs> อ๋ออ๋อ
<chuckles> ลูกเนี้ยค่ะ ไม่ใช่ลูกไหน ลูกเนี้ย อันนี้พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ได้สัก3-4แก้วก็จะลื่นนะคะ
<laughs>
<chuckles>
แก้วนี้แก้วอะไรครับน้ำใช่ไหม
น้ำเปล่าค่ะพอดีร้อนค่ะอากาศร้อน <chuckles>
อ๋อน้ำเปล่าอ๋อร้อนใช่ไหม อืมคอแห้งเหมือนพี่ไก่โต้งเลยล่ะ <laughs>
คนละน้ำนะ
คนละน้ำกันใช่ไหมอ๋อ แล้วเป็นไงถ้าอยากจะเป็นเจ้าของเจ้าช้างไวไฟนี่ โทรติดต่อเบอร์โทรอะไรได้ครับทางภาคเหนือเนี่ย
ค่ะ ถ้าเป็นอำเภอพานนะเจ้าก็สามารถโทรไปได้นะเจ้า 053 721 742 เนาะหรือว่าเป็น ค่ะ
053721742ครับผม
แล้วก็ 053 721 743ค่ะ
ครับผม
หรือว่ามือถือเนาะ add ไลน์ได้เลยนะเจ้าเบอร์เดียวกัน
อืม อืม
080 เจ้า 113 9008 เนาะเจ้า add ไลน์สอบถามทั้งรถทั้งอะไรอย่างได้หมดเลยนะเจ้า
อืม อืม โอเคตรงนี้ ทางภาคเหนือดูแลได้แน่นอนมีช่างประจำศูนย์อยู่ไหมครับ
เจ้า มีค่ะ มีช่างบริการค่ะ
อืมมีอยู่กี่คนครับเนี่ยที่ศูนย์พานเนี่ย
ช่างที่ศูนย์พานจะมีประจำอยู่3คนเนาะ
สามเลยเนาะ
แต่ถ้าช่วงหน้าเกี่ยวก็เดี๋ยวก็จะมีช่างเปิ้นมาเสริมทับเนาะค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลยใช่ไหมครับอืมเอารถไปทำไป
เจ้า อันนี้คอยดูแลคอย support ให้ลูกค้าเนาะ
นู่นนี่นั่น ครับผม24 ชั่วโมงเลยไหม
24 ชั่วโมง
<laughs>
ขอนอนสัก2-3ชั่วโมงก็ได้อยู่เนาะ <chuckles>
<laughs> นะครับวันนี้มั่นใจนะครับคุ้มค่าลงทุน นะครับ ครับ
อันนี้คนขับบอกว่าโอ๊ยพอใจมาก เกี่ยวง่ายค่ะ
อืม ครับ
อันนี้ได้ไปหลายอุ้มแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้โชคดีหน่อยฝนมาตก <chuckles>
แล้ว อื มเมื่อคืนเห็นว่าตกมาเนาะ
เจ้า
อืม นะครับก็ดูสภาพแปลงก็อย่างเงี้ยก็ถือว่า โหดนะครับ โหดเอาเรื่องเลยนะ แล้วเป็นขั้นบันไดนะครับเอียงนะครับเนี่ยตอนเนี้ย นะครับก็ X Series ครับไปกันได้ อ่า
สนใจตัวน้อยตัวใหญ่รุ่นไหนก็โทรสอบถามได้เนาะเจ้า หรือจะเข้าไปดูก็ได้เนาะ
อืม มีชื่อรุ่นอะไรบ้างนะน้องตูน
เจ้า ตอนนี้ของเราก็จะมีเนาะ นอกจากไล่ตั้งแต่ตัวน้อยนะเจ้า
ครับ
จะเป็นช้างน้อยเทอร์โบนะเจ้าน้องใหม่เนาะ
อืมน้องเล็กน้องน้อย
ตัวน้อยสุดเจ้า
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นช้างน้อยนะเจ้า ช้างน้อยเจ้าพลังเจ้า
อือหือ ครับ
รุ่นกลางก็เป็นไวไฟจอมพลังนะเจ้า
อ่าครับ
แล้วก็รุ่นนิยมก็เจ้าช้างไวไฟเนาะ
เนาะที่กำลังดูอยู่นี่เนาะพิมพ์นิยม
เจ้า
X Series
เจ้า
นะครับ
สามารถเข้าไปเลือกได้เลยไปดูไปชมได้เลยนะเจ้า
อืม อืม
อันนี้จอโชว์อยู่ที่ศูนย์เนาะ3รุ่นนะเจ้า
ครับ ครับ ถ้ามีเงินสดก็วางจองวางดาวกันได้วางกันได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะเลือก
แต่ถ้ายังไม่พร้อมล่ะมีเงื่อนไขในการผ่อนชำระอะไรยังไงบ้างครับ
เงื่อนไขมีผ่อนชำระให้ลูกค้าเลือกหลายแบบอยู่เนาะเจ้า ก็เริ่มต้นว่าดาวน์เนาะเจ้า 20% เนาะ
อือฮึ
แล้วการผ่อนชำระก็จะเป็น3เดือน6เดือนนะเจ้าหรือว่าบางคนก็ชอบระยะสั้นก็ได้เจ้า
อืมแล้ว อ่าใช่แล้วผ่อนได้ยาวถึงกี่ปีครับ
ลูกค้าตัดสินใจได้ อันนี้สูงสุด5ปีค่ะ
โอ้โฮได้5ปีเลยเนาะ
ยาวๆไปเลยค่ะ
อืม ช่วยไหมช่วยทางลูกค้าดันเคสไหมครับ หรือให้ผ่านไฟแนนซ์เนี่ย เราก็มีการแนะนำเนาะ
ค่ะ มีการแนะนำได้ว่าต้องเตรียมเอกสารหยังหรือว่าต้องมีเงื่อนไขหยังพ่องเนาะลูกค้าจะได้แบบเตรียมเอกสารหรือว่าเตรียมตัวเจ้า
อืม ครับ ครับ โอเคขอบคุณคุณสมศักดิ์ครับสวยมากเลยครับ วิวสวยๆที่อำเภอแม่สรวยนะครับ เชียงรายครับ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับเป็นสภาพนาหล่มด้วยขั้นบันไดด้วย นะครับ ราคาเก็บเกี่ยวที่นี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับตามความยากนะครับ
เจ้าตามลำดับเนาะเจ้านาลมเนาะ
เนาะ เนาะนาหล่ม
เจ้า
รถถ้าไม่แน่จริงนี่ลำบากเลยนะแถวนี้
<laughs>
นะครับ ก็ตอนนี้ก็มี ผู้ใช้เจ้าช้างก็อยู่กับเราด้วยนะข้างๆนะครับ
อันนี้คือสนใจจะออกกันไหมนะเจ้า
<laughs> อ๋อครับผม
<laughs> อันนี้มาดูตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
อืมดูอยู่2 วันแล้วนะ <laughs>
เดี๋ยวจะพากลับอันศูนย์พานเนาะเดี๋ยวไปเขียนใบจองเลย
อ่ะ อย่างนั้นอย่างนั้น
<laughs>
<laughs>
มีอยู่หนึ่งคันละเจ้าลูกค้า
ครับ ส่วนใหญ่แถวนี้เป็นเจ้าช้างนะทั้งนั้นนะครับพี่
ครับเจ้าช้าง
อืม จะเป็นเจ้าช้างนะสภาพโหดๆอย่างนี้
เวลา มีข้างคณาคอมันถึงกว่ากัน
อืม อืม
อ๋อ
มัน ลุยได้นะครับเพราะว่าคันนาก็บอกเลยว่าสูงครับขั้นบันไดเนาะ
หรือได้
เพราะว่าของเรานี่รุ่นของเรามันปรับปรุงแล้วเนาะ
ครับ
ช่วงล่างก็จะยกสูงขึ้นนะเจ้ามันก็ดูโล่งๆเนาะ
อ๋อสำหรับตัว
เวลาขึ้นเจ้าขึ้นคันนาก็จะง่ายกว่าปกติอีกอะ
X Series ใช่ ใช่ เจอหล่มเจอเลนนี้ก็ลุยได้สบายเพราะว่าสูงขึ้น
เจ้า
นะครับ
ปรับปรุงใหม่หลายอย่างอยู่เนาะ
ใช่ครับทั้งระบบส่งกำลังเนาะสายพานท้ายเครื่อง6เส้นนะครับตู้นวด6เส้นนะครับสำหรับ
เจ้า ค่ะ
X Series
มั่นใจได้เลยเจ้า
ครับช่วงล่างเสริม
แข็งแกร่งแข็งแกร่งแน่นอน
ครับผม แล้วก็ยังมีเครื่องยนต์ต่างๆให้เลือกนะครับ
เจ้า
ตามที่ชอบเลย
เจ้า บางทีลูกค้าชอบเครื่องยนต์ไหนก็สามารถเลือกได้เลยเนาะ
ครับ
เจ้า
จัดส่งตรงเวลามีบริการถ้า ไม่เคยเล่นเลยอะทั้งตูน
ค่ะ
ขับไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยแล้วทำไงอะ แต่
ขับไม่เป็นเลย
อยาก แต่อยากจะเล่นเนี่ย
ค่ะ
มีสอนให้ไหมมีอะไรยังไงไหม
อันนี้ก็คือวันส่งนะเจ้าวันแรกเนาะปกติมีช่างบริการมาฮื้อมาสอนเบื้องต้นเนี่ยเจ้า
อ่าฮะ อืม สอนเอาจนขับจนได้
เจ้าแต่ส่วนมากเนี่ยก็คือมันขับง่ายเนาะ
เนาะ ครับ
เป็นระบบไฮดรอลิกเจ้า
ครับ แต่ต้องระวังหน่อยนะมันไวใช่ไหม <laughs> มันคล่องจัด
มันคล่องเจ้า
<laughs>
วันส่งเนาะถ้ามาเปลี่ยนก็จะมีช่างมาแนะนำ
อือฮึ
การขับการวิธีดูแลรักษาเบื้องต้นนะเจ้าให้ลูกค้าเนาะ
ครับ ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ติดต่อได้
เจ้า
ครับ ต่อได้ ทุกวันเนาะ
โทรสอบถามหรือว่าไลน์สอบถามได้นะเจ้า
วัน ครับผม
ตามเบอร์โทรศัพท์เนาะโทรมือถือที่ขึ้นไปเนาะเจ้า เดี๋ยวนี้สมัย 5G เนาะ
ครับ
ติดต่อกันง่ายเจ้า
ครับ ก็ที่เห็นอยู่ก็จะมี ผู้จัดการหนึ่งเนาะ ขึ้นไปดูแลอยู่
อันนี้ดูแลแบบใกล้ชิดเลย <laughs>
<laughs> นะครับ
อันนี้คือคำแนะนำปรึกษาเนาะบาง
เดินหน้าอีกหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมขยายของสุภาพ ยกให้
ลูกค้าเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์แต่เนาะเจ้าฝากให้กำลังใจศูนย์พานแต่เนาะเจ้า ลูกค้าภาคเหนือสนใจเนาะเจ้าเข้ามาดูได้เนาะเจ้า ศูนย์พานของเราตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เย็นเนาะเจ้าอำเภอพาน ถ้าจะได้ไปบ่ถูกก็โทรมาสอบถามได้เนาะเจ้า
จานหลุดเหรอเออว่ะโทรศัพท์
เดี๋ยวพอดีเปลี่ยนแบต
โอ้ หลุดไปแล้วเหรอ
หลุดยังไม่รู้ครับ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ โอ้ ดื่มเพื่อแชร์เน็ตหน่อยเป็นเอาลงมาเป็นแบตก่อน นะเดี๋ยวเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งเนาะ อ๋อ
ก็ไม่กลับรถตรงนู้นเลย ออกทางนู้นก็ได้
จบไลฟ์เลยใช่ไหมคะ
ยังเดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ หัวเกี่ยวกว้างเท่าไหร่
3 เมตร 15
3 เมตร 15เนาะน้องตูนเนาะนะครับสำหรับเจ้าช้างไวไฟ X Series นะครับแล้วก็ คันชักใบมีดเป็น ลูกโรลเลอร์นะครับ PC 20เนาะเกี่ยวดันครับ ปากไวอยู่แล้วครับคล่องคุมง่ายไม่จุกจิก สำหรับ เจ้าช้างไวไฟ โอเคเดี๋ยวรอดาวเทียมแป๊บหนึ่งฟ้ามันครึ้ม ครับ
ตอนนี้ก็คือเกี่ยวแข่งฝนนะเจ้า หนีฝน
<laughs> เกี่ยวหนีฝน
<laughs> เกี่ยวหนีฝน ฝนก็ตกทุกวันเลย
โอเคโดนขึ้นจ้ะ เมื่อวานก็ที่เห็นที่ พญาเมงรายนะครับก็หนีฝนกันไปนะครับ2 คัน สมรรถนะการทำงานเจ้าช้างไวไฟนี่ชั่วโมงหนึ่งนี่ เนาะแต่ว่าขึ้นกับสภาพไร่สภาพนาเนาะน้องตูน
เจ้า
นะครับก็มี3ไร่4ไร่ขึ้นอยู่แล้วล่ะนะครับต่อชั่วโมงก็ ให้ดูกันอยู่
คุณธนกิจเจ้า อันนี้อุ้ม2ตันเกิงนะเจ้า 2.5 ตันเนาะ เจ้า สามารถจู้เข้าได้นะเจ้า 2.5 ตันค่ะ
สบายสบายตรงนี้นะครับ 2.5 ตัน ถ้าเอาไปใส่ข้าวโพดเนี่ยได้ประมาณที่ถามดูนะประมาณ3ตันกว่า ไซส์ของเราเนี่ย
แต่ถ้าเป็นน้ำหนักตัวรถนะเจ้า โดยรวมก็น่าจะประมาณ9ถึง10 ตันนะคะ
แต่ว่าช่วงล่างเรานี่ยาวเนาะยาวก็การถ่ายน้ำหนักก็จะ
ช่วงล่างนี่กว้างเจ้า
ใช่ครับ
1 เมตร 70นะเจ้า
ถอยไปถอยมารถลากข้าว <laughs>
อะไร
มีปัญหากับรถลากข้าวจริงชีวิต
น่าจะแบบหามุม
<laughs>
<laughs> ตอนนี้กำลังหามุมใส่ข้าว
ก็ น่าจะลมประมาณนี้นะครับจะทับน้องตูนหรือไก่โต้งก่อนเท่านั้นเอง แต่ แมนๆอย่างผมเนี่ยต้อง ผลักใช่ต้องผลักน้องตูนเข้าไปโดนทับแทนอยู่แล้ว
ต้องไปรับ ก็นึกว่าจะไปรับล้อก่อน
<laughs>
<laughs>
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มครึ่งไม้แล้วเนาะ
ก็ ช่วงนี้ก็ ราคาน้ำมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ครับรถเกี่ยวข้าวก็ต้องเป็นรถเกี่ยวที่คุ้มค่านะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแต่ก็มีข่าวดีเนาะเมื่อเช้าก็ถามทางเจ้าของนาทางนี้ดูว่าราคาข้าวก็ค่อนข้างดีขึ้นดีขึ้นนะครับ กี่ได้8.70 บาท เนาะหรือน่าจะถึง9 บาทแล้วแหละ คุณนันทวัฒน์สวัสดีนะครับ
ตอนนี้เต็มอุ้มแล้วเนาะเจ้า เก็บเกี่ยวเพิ่มแหมนิดหน่อย
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เห็นปีนคันนาขึ้นมาส่งข้าวกันต่อนะครับ
แต่นาลมจริงๆนะเจ้าไม่สวยเนาะ
<laughs> ครับ เป็นลมแล้วก็
สภาพพื้นนาเนาะ
ขั้นบันไดด้วย
แต่ว่าของเขานี่ยังสู้เจ้า เจ้าช้างยังไหวเนาะ <laughs>
อย่างไรก็ฝาก KASETPHATTANA จ้าวช้างไวไฟนะครับ สาขาเชียงรายไว้ด้วยเนาะอำเภอพานนะครับ
เจ้า
น้องตูนก็ประจำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ตัวจริงนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าใครอยากเจอตัวจริงนี่สาวสวยเลยนะ
<chuckles>
<laughs>
สาวเหนือน่ารักทุกคนค่ะ
งาม
ยินดีให้บริการเนาะ
ครับ
เจ้าให้คำปรึกษาแนะนำเนาะเจ้า
เนาะ
เกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวนะเจ้าสนใจรายละเอียดก็การผ่อนการดาวน์เนาะ
เนาะ
ลูกค้าสะดวกจะดาวน์จะผ่อนอย่างใดอะเจ้า เราให้คำแนะนำปรึกษาได้เนาะเจ้า
แต่ต้องทักมาก่อนโทรมา
เจ้า หรือจะเข้ามาดูที่ศูนย์ก็ได้เลยเจ้า
นะครับ ครับ โทรมาเบอร์โทรอีกทีครับ เบอร์อะไรเอ่ย
เจ้า 053 เจ้า 721 742 053 721 743 แล้วก็เบอร์มือถือพร้อมไลน์เนาะเจ้า 080 113 9008 นะเจ้า
ก็คือถ้าเมมเบอร์นี้ปุ๊บไลน์
ได้ขึ้นเลยใช่ค่ะเกษตรพัฒนาเชียงรายเจ้า
จ้าวช้างไวไฟเชียงรายขึ้นเลย ครับ
เพราะบางทีลูกค้าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ติดต่อกันทางไลน์ค่ะ
ครับ
อยากเห็นรถเกี่ยวเนาะ รูปเป็นอย่างไรเนาะ มันสามารถเข้ามาดูในศูนย์ได้ เจ้า
มาดูคันจริงๆที่ศูนย์ได้เลยนะครับมีรถจอดโชว์อยู่
เจ้า เจ้า
หรือ ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถอยู่แล้วเนาะต้องการอะไร นะครับ ก็มีบริการ นะครับ
เจ้า
โทรมาก่อนได้ว่าตัวนี้มีไหมตัวนี้มีไหมเนาะเผื่อเข้ามาแต่ส่วนใหญ่มีอยู่แล้วนะ
ส่วนใหญ่มีค่ะ
ครับ จะได้โทรมาจะได้มาถึงเผื่อรีบไงจะได้เตรียมไว้ให้เลย
เจ้าสามารถ
นะครับมาถึงก็ขึ้นรถเลย
เจ้า
นะครับแต่
ส่งรูปมาสั่งไว้ก่อนก็ได้เจ้าว่าเดี๋ยวจะไปเอาตัวนี้เนาะ
ใช่
เราจะได้จัดเตรียมไว้ให้เนาะเจ้า
ใช่โอนตังมาก่อนก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ บางทีอยู่ไกลเนาะ มาเอาบัตรตันหรือหยังก็สามารถโอนเงินมาก่อนก็ได้นะเจ้า
อืม อืม
บางทีเรามีโปรโมชันดีๆเนาะเจ้า
อืม ใช่ บางทีเหลืออยู่ไม่กี่ตัวอย่างนี้เดี๋ยวเจ้าอื่นมาเอาไปก่อน <laughs> เคยมีไหมเคยมีไหมอย่างเงี้ย
<chuckles> เจ้า <chuckles> เคยมีค่ะ
นะครับ ช่วงนี้ก็ราคาสินค้าหลายๆอย่างเนาะกำลังปรับขึ้นนะครับสำหรับอะไหล่แท้มาตรฐานจ้าวช้างไวไฟนะตามสาขาต่างๆนะครับก็ มีรองรับอยู่นะครับ เรื่องการเก็บเกี่ยวก็อย่างที่เห็นนะครับ ซื้อไว้ก่อนก็ดีก่อนที่จะปรับขึ้นเนาะ นะครับทุกอย่างมันตามราคาน้ำมันกันหมดนะครับ นี่ก็ปล่อยข้าวครับ 2.5 ตัน นี่ครับ รถลากข้าว <laughs>
อันนี้รถเจ้าถิ่นค่ะ
เจ้าถิ่น นี่ครับมาไลฟ์สดจะส่วนใหญ่จะมีปัญหากับรถลากข้าวเลยแหละครับ <laughs> จะโดนรถลากข้าวทับเอาเรื่อยอะ <laughs> นี่คุณเด่นบอกอยู่อิสราเอลนะครับ ชอบเจ้าช้างไวไฟมากครับเก็บตังค์อยู่
งานนี้ก็
คุณพัฒธิชานะครับนี่ด่วนข้าวโพดครับ FC อุทัยธานี นี่ ตอนนี้อยู่เหนือครับอยู่ที่แม่สวยครับเชียงรายครับคุณเหลี่ยมจัดนะครับ แต่หนึ่งขึ้นมาอยู่รถ
อันนี้ช่างบริการของเรา
ครับ
ดูแลดีจริงๆค่ะ
<laughs>
ห้อยอยู่กับรถค่ะ
ติดอยู่อย่างนั้นแหละครับก็คอยแนะนำคอยดู นะครับแล้วก็ขึ้นไป ฟังเครื่องยนต์ฟังการทำงานของรถว่าปกติดีไหมนะครับ
อันนี้เป็นการยืนยันนะเจ้าว่าดูแลใกล้ชิดจริงๆนะเจ้า
<laughs> กลัวนะครับ อย่างไรก็พี่น้อง รถเกี่ยวข้าวก็ อย่าลืมป้องกันตัวนะครับล้างมือใส่แมสด้วยนะครับ
ค่ะการ์ดอย่าตกนะคะ
<laughs>
ช่วงนี้สถานการณ์ยังบ่ปลอดภัยเนาะ
อืมครับ ครับ
แล้วก็ดูแลทำความสะอาดศูนย์ตลอดนะเจ้าฉีดพ่นแอลกอฮอล์เนาะ
อืม
มั่นใจได้เลยเจ้าเวลาเข้าไปใช้บริการนะเจ้า
โอเคมีน้ำมีกาแฟกิน <laughs> ขนมมาแวะมาหิวก็แวะมาก่อน
เจ้า เจ้าแวะมาได้
นอนครับตรงนั้น รถสวยรถหล่อรถเกี่ยวต้องเจ้าช้างครับคุณเด่นขอบคุณนะครับ สำหรับเจ้าตัว X Series เนาะน้องตูนเนาะไม่ใช่เฉพาะเจ้าช้างอย่างเดียวใช่ไหมครับที่เป็น X Series
เจ้า
ทุกๆศูนย์เนี่ยจะเห็นเลยนะครับชัดเจนอย่างพวก ตัวช้างน้อยเจ้าพลังช้างน้อยเทอร์โบเนี่ยเห็นแต่ไกลเลยว่าตัวเขาสูงขึ้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โตขึ้นว่างั้น
<chuckles> อันนี้ก็พัฒนาเรื่อยๆค่ะเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานของลูกค้านะเจ้า จะได้มั่นใจนะเจ้าเวลาเข้ามาใช้บริการเนาะ
ครับ
KASETPHATTANA นะเจ้า
เราพัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับ
เจ้าเวลาซื้อคันที่หนึ่งแล้วจะต้องอยากซื้อคันที่สองที่สามที่สี่เนาะเจ้า <chuckles>
<laughs> เซลล์บริการดีเหรอครับเลยอยากซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย
อันนี้มีส่วนแต่เจ้า <chuckles>
อ๋อมีส่วน น้องๆดูแลดีน่ารักว่างั้น
ดูแลดีเจ้า
อืม
น้องๆทุกคนดูแลดีเนาะบริการลูกค้าดีทุกคนเจ้า
ครับ ครับ
คุณพัทธิชานขอบคุณค่ะ
อืม
ตัวนี้สวยจริงๆเจ้า
ครับ
อันนี้ไฟเบอร์เนาะหน้าหลังเป็นเลนเนาะเจ้า
จิม ครับ
เห็นเกี่ยวข้าวได้เยอะก็ชาวนาก็ดี
ไปทุกที่ก็ถาม confirm กันแล้วเนาะชาวนาบอก
เนาะเจ้า การเก็บเกี่ยวก็ดีเนาะ อันนี้ผลผลิตรับรองนะเจ้าคุ้มค่าเนาะเจ้า
ไปก่อน
ตอนนี้มาฮู้ว่า
เกี่ยวดีฝนกันอยู่
เจ้า
เปิดให้เราไลฟ์ก่อนแล้วก็สักพักก็
พอจะเห็นแดด
บะ ได้ แล้วอยู่อันนี้ยังไหวเน็ตอันนี้มันไม่น่าจะดี <laughs>
อืม
อันนี้ยังวิ่งปกติภาพ อย่างไรนะครับชอบสนใจอย่างไรเนี่ยติดตั้ง
นาปีนะเจ้าตางเหนือนี่ทำกันเยอะอยู่นะเจ้า
รถนี่
บางทีก็รถเกี่ยวบ่ตาอันนี้ก็ประมาณ2 เดือนนะเจ้า
รีบตัดสินใจนะครับจะมาเอาตอนเริ่มนาปีแล้วเนี่ยรถคิวตอนนั้นมันจะแน่นนะครับเดี๋ยวมันจะส่งไม่ทันกันนะครับ
เจ้า พอลูกค้าบางทีเจ้า
อะไรพวกนี้เนาะ แล้วที่มีรถอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืม เรามีอะไหล่เนาะเตรียมพร้อมนะครับเรื่องอะไหล่หรือใครอยากจะเอารถเข้ามาทำนู่นทำนี่ก็ที่ศูนย์ทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
นะครับตรงนี้มีช่างอยู่
นำมาเช็กก่อนเนาะเช็กก่อนลงเกี่ยวเนาะจะได้สบายใจเนาะเจ้าเกี่ยวหาเงินได้เต็มที่เนาะ
ใช่ เพราะว่าถ้าหยุดงานไปสักวันสองวัน ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ
X Series นะเจ้า
ไอซีรีส์ครับ รอกันอย่างนี้นะครับสภาพแปลงโหดๆแบบนี้ครับแล้วก็เราก็มีทีม
อันนี้ทีมงาน
นี่ครับ
service นะเจ้า
ก็ปลูกกล้วยด้วยนะครับปลูกข้าวโพดได้ด้วย
อันนี้สามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ
<laughs> เลี้ยงปลาตกปลาได้นะครับ
เป็นทุกอย่างจริงๆค่ะทางบริการนะคะ
<laughs> ช่างหนึ่งนะครับช่างหนึ่งนะครับเป็นรูปภาพนะครับ ก็หลายๆท่านน่า จะรู้จักกันช่างหนึ่งนะครับถ้าทางภาคเหนือ
มีปัญหาก็โทรมาสอบถามได้เจ้า
ครับ
ทางหนึ่งก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าในทุกๆเรื่องนะเจ้า
นะข้ามได้แล้วข้ามได้แล้วมีลุ้นกันนิดหน่อยมีลุ้นกันนิดหน่อย ไหวไหมไหวไหมอึบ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  เนี่ยครับต้องช้างไวไฟ <laughs> ผมแล้วลุ้นกับคนขับจริงๆครับ
อันนี้ยืนยันว่าไม่ได้เชียร์มวยเนาะค่ะ
<laughs>
โดยสภาพนาเนาะเจ้านาลมแล้วก็คะน้าที่นี่มันก็จะสูงหน่อยเนาะค่ะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าโหดเลยแหละ นะครับ ก็ แถวนี้ก็ยอมรับครับเจ้าช้างไวไฟกันทั้งนั้น นะครับ ผ่านการทดสอบในการเก็บเกี่ยวแถวนี้ นะฮะ นี่ครับจวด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  โอเคครับก็คงจะต้องทิ้งภาพกับ จวดจวดกันตรงนี้ครับกับเจ้าช้างไวไฟ X-Series ครับกับวันพืชมงคลเนาะน้องตูนนะครับ วันนี้ผมกับน้องตูนก็รับหน้าที่มา
เจ้า
นำเสนอตรงนี้ครับอย่างไรก็ทางภาคเหนือนะ สาขาพานนะครับติดต่อได้ไลน์มาคุยนะครับหรือจะเบอร์โทรอะไรนะ
เบอร์โทรนะเจ้า 053-721-742 เจ้า
ครับ
080-113-9008 เจ้า
เมมไว้แล้วก็ add ไลน์มาได้ทักมาได้อยากดูรูปอยากดูอะไรนะครับก็ มีทีมงานคอยตอบอยู่นะครับ โอเคครับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดอะไรอย่างไรก็ ขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมไก่โต้งครับ
เจ้า น้องตูนเจ้า
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ โอเคครับ
เจ้าขอบคุณนะเจ้าตีเข้ามาให้กำลังใจนะเจ้า
ครับ
แล้วก็เข้าไปแอ่วหากันได้นะเจ้า KASETPHATTANA เชียงรายนะเจ้า ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เย็นอำเภอพานนะเจ้า ยินดีให้บริการเจ้า
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า